นี่ครับรถเข้ามา บรรยากาศก่อนออกเดินทางครับดูสาวๆ นี่ อ่ะไปลูกไป วันนี้ก็มาทั้งหมด 14 บัสครับ นี่ครับ บัสสวยๆหล่อๆนะครับจาก ชัยวัฒน์ทราเวล สวัสดีครับ ครับ ทำคลิปอยู่ ทีนี้ก็ มาทั้งหมด 14 บัส บัส6ครับบัส6ครับผมไปก่อนเลยไปก่อนเลย ครับกับทีมงานหล่อๆต้องขอขอบคุณทีมงานสหภาพนะครับ ใช่ไหมสวัสดียังลูก เอาดียังบัตรที่6 สัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างครับ
สบายเจียสบายเจีย
โอ้โห
สบายเจียนี่
ไปครับเดินชมกันต่อครับกับบัสหล่อๆสวยๆจากทีมงานชัยบัสทเวลเอ้ยชัยวัฒน์ทเวล
สมาชิก ท่านไหนที่มาแล้วนะครับผมรบกวนมาลงทะเบียนด้านหน้าเลยนะครับผมเพื่อรับแท็กติดกระเป๋านะครับผมเพื่อที่จะนำไปที่บ้านของท่านนะครับกระเป๋าและซุ้มด้านหน้าของเรานะครับมีบริการเครื่องดื่มชากาแฟและก็ขนมขบเคี้ยวให้ทุกท่านได้ลองไปก่อนยามเช้านะครับผมเรียนเชิญครับสมาชิกที่เดินทางมาถึงครับเชิญด้านหน้าเลยนะครับ
วัดโป่ง มาแล้วครับ ทีมงานชัยวัฒน์ ทราเวล เดี๋ยวบัตร5นะครับอันนี้ถึงบัตร5แล้ว
จะเบิ่งทางนะแม่ไอ้เมียน่ะ
เนี่ยพ่อไหนมาจ้ะ
เอาเมียก็ไป
มือนี้ซ้ายโสด มาครับลูก <laughs> นี่ครับบัตร6ของเราใช้รถ มาสัมภาษณ์บัตร6นะครับ ครับรอมานำเที่ยว มาแล้วครับมาเจอคนรอๆคนขับรอสวัสดีครับ ตัวนี้กี่แรงครับเนี่ย
ครับตัวไหนพี่
คันเนี้ย
ยี่ห้อ
สแกนเนีย
สแกนเนีย
ครับผม ตัวนี้กี่แรงม้าครับ
นี่420แรงม้า
420โอ้ แรงนะเป็นรหัส
K420
K420
EB ปีกนก
นี่ปีกนกด้วย
ครับผมเป็นปีกนก
แต่อูนี้ใช้สแกนเนียเยอะนะ
ครับผม
ครับแต่ผมมีคันสุดท้ายเป็น UD ใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่ครับ
แต่คนถนัดครับ
แล้วแต่คนชอบ นี่ครับพลขับที่จะพาเราเที่ยวจันทบุรีสำหรับปีนี้สำหรับจอม KYOKUYO ก็ขอขอบคุณครับคนขับแล้วเดินทางปลอดภัยครับผมครับสวัสดีครับ บัตร6ผ่านไปไปบัตรที่7นะครับ รออีกหนึ่งลำครับสำหรับชอเซอร์วิสนะครับบ้านโป่ง นะครับ สวยครับสวย สำหรับชอเซอร์วิสคันนี้บัตร8นะครับ พี่นั้น เข้าอ่ะ YouTube ลง YouTube
ดอกเด้อดอกเด้อ
มาครับสวยๆหนึ่งลำรอหนึ่งลำ โอ้ สุดยอดครับสุดยอด บัตร8อันนี้บัตร10เอาโห คนก็หล่อนะครับ ผู้โดยสารก็หล่อคนขับก็หล่อรถก็หล่อครับผม อันนี้ก็สู่บัตร11สวยๆนะครับ ตามประจำรถของเรา ต้องทำเวลาหน่อยนะครับ อันนี้บัตร12 นี่ครับ อ๋ออันนี้น้ำลำไยไม่เป็นไรครับน้ำลำไย น้ำลำไย
เจ้าน้ำอย่างอื่นล่ะ
นะ
ไหนกันไหน อยู่คันไหน
นี่ครับสวัสดีครับคันหกคันหก
โอ้ ไม่พบเลยว่ะ
ไม่ถึงว่าเลย
นี่ลูกชิบหาย
ครับบัส13ก็ยังถือว่ารอ นี่ครับตัวแรง หนึ่งเดียวในทีมงานนะครับบัส14คนขับรอสตาร์ทสวยๆนี่ครับบัส14มีคันเดียวครับอยู่ดีสวยๆรอๆนะครับ ยอด อ่ะครบ อ่ะ มาอีกสองลำครับ ทีมงานชัยวัฒน์ทราเวล เรามาสัมภาษณ์คันสุดท้ายดีกว่านะครับ คันนี้จะไม่เหมือน คันที่ผ่านมา ไม่แน่ใจว่าคนขับอยู่ไหน ตัวนี้เป็น UD ครับ UD นิสสัน UD ตัวแรง นะครับ โอ้มาเจอครับคน <laughs> พอดีเจอคนขับพอดีเดี๋ยวสอบถามนิดนึงไหนคนขับอยู่ไหน นี่ครับ UD บัส14บัสสุดท้าย รอนะครับ เดี๋ยวไปเจอ UD คันนี้โอ้โหน่าจะเป็นรถตำนาน เดี๋ยวสัมภาษณ์คนขับนิดนึง สวัสดีครับ
ดีครับ
ขอสอบถามนิดนึงครับ
ครับ
คันนี้กี่แรงเลย
คันนี้430ครับ
โอ้โห ตัวนี้ตัวแรงครับสมชื่อเนาะ
ครับ
ใช้ กี่เกียร์ครับเนี่ย
7 เกียร์เดินหน้าครับ
7 เกียร์เดินหน้า โอ้สุดยอดแล้วครับสำหรับตัว UD เนาะ
นะฮะ
น่าจะเครื่องของ UD เลยป่ะ
เครื่องนิสสัน เป็นรุ่น เขาเรียกอะไร GE ครับ
อะไรนะ
GE เครื่องรุ่น GE
GE
ครับ GE
โอ้
400 420
นะโอ้โห พอๆกับเครื่อง AE13 เลยเนี่ย
นะ
พอๆกับเครื่อง E13C นะ
ครับ
โอ้โหนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าตัวแรงครับสำหรับรถ UD ของนิสสันนะครับโอ้โหตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับสำหรับรถบัสรถนำเที่ยวใช้ได้ดีใช้ดี โอเคครับขอบคุณครับครับขอบคุณโชเฟอร์ที่พานำเที่ยวนะครับจันทบุรีครับผมขอบคุณครับ
ครับ เสื้อกระจัน
ครับ เดินไล่ไปไม่หมดครับพี่น้อง14บัสสำหรับนำเที่ยววันนี้นะครับของ KYOKUYO ก็ สัมภาษณ์คนขับได้เป็นบางคันนะครับเพราะว่าก็ จนเจียนใกล้เวลาแล้ว โอ้โหดูครับคนรอคนรอแหม ไม่เย็นเลยเนี่ย อ้าวมาถึงรถเราแล้วบัส6นี่ครับทีมงานที่จะไปบัส6ด้วยกันนะครับอ๋อ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยโอ้โหหัวหน้าเล็กยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ครับนี่ทีมงานบัส6ส่วนพลขับเลยยังไม่ได้สัมภาษณ์นะครับว่าคันนี้ เราใช้ ยังไม่ได้รีวิวนะครับสำหรับบัส6บัส6เป็นสแกนเนียนะ K12 สาย K124 นะครับ ให้ดูหน้าตาหล่อๆ นะครับนำเที่ยวสวยๆ นะ ดูครับ สำหรับบัส6